โอเคครับก็กราบสวัสดีวิรักแฟนเพลงทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วแล้วก็หลวงไข่แหละวันนี้หลวงไขจะพาท่านผู้ชมมาพบกับประสบการณ์การขึ้น World Tier สี่ โดยการผ่าน Dungeon Fallen Temple นะครับก่อนเวลาอันควรนะที่จริงการแนะนำของมันก็คือควรจะขึ้นมาตอนสักเลเวลเจ็ดสิบนะครับจากที่หลวงไข่ไปวนๆดูใน World Tier สี่ ก็คิดว่าน่าจะขึ้นมาตอนเจ็ดสิบจริงๆแหละพอขึ้นมาแล้ว <laughs> มันทำอะไรไม่ค่อยได้เลยซึ่งเนี่ยพอขึ้นมาปุ๊บนะครับเราก็เจอแต่คนเลเวลสูงนะดูดะเลเวลร้อยอะไรปะดิเราก็มายืนงงอยู่เลยเราเลเวลหกสิบสามอยู่เลยส่วนใหญ่เท่าที่ดูก็คือจะมีเจ็ดสิบบวกนะครับผมแปดสิบ ร้อยอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันไม่เหมาะจริงๆนะครับที่เลเวลต่ำจะขึ้นมาเพราะว่าหนึ่งเราลง Nightmare Dungeon ที่ต่ำๆไม่ได้ต้องกลับไปลงที่ World Tier สามอะไรอย่างนี้นะครับพวก Dungeon พวก Helltide เราก็ลงไม่ไหวที่หลวงไข่ไปลองดูที่พอจะทำได้ก็คือแบบไปทำ quest รองอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือไม่ก็ไปวิ่งเก็บเสา Lilith หรือไม่ก็ไปแจมพวก quest Legion ซึ่ง quest นี้ก็จบรอบหนึ่ง Paragon แต้มหนึ่งเลยนะครับผมอันนี้สำหรับใครที่จะขึ้นมาดูดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามาทำชุดไว้ก่อนซึ่งมันก็ทำไม่ได้เต็มที่แหละเพราะว่าเราก็ไม่ได้ผ่าน dungeon ผ่าน Helltide อะไรอย่างนี้อย่างสบายนักนะครับหลวงไข่ก็ว่าถ้าใครยังไม่รีบก็ไม่ต้องรีบขึ้นมานะครับถ้าไม่มีเพื่อนพาไปแบกเนาะอ่ะคราวนี้จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์การลงไปในดันที่จะสอบขึ้นมาบน World Tier สี่นะครับก็คือ Fallen Temple นั่นเองนะครับซึ่งเรียกว่ากระอักเลือดเลยทีเดียวหลวงไข่นี่มาตอนเลเวลห้าสิบสามรอบหนึ่งเลเวลหกสิบรอบหนึ่งก็ไม่ผ่านนะครับผมตอนเลเวลห้าสิบสามนี่เข้าไปปากทางก็ตายรัวๆแล้วนะครับส่วนพอเลเวลหกสิบนะครับผมก็เข้าไปถึงตัว boss Elias แต่ว่าสู้ไม่ไหวครับคือแบบถ้าหลบพลาดนิดเดียวคือตายเลยแล้วก็อันนี้ครับตอนหลวงไข่เลเวลหกสิบสองนะครับยังไม่หกสิบสามดีนะก็เข้ามาก่อนนะครับระหว่างทางยากลำบากอยู่เหมือนกันเพราะ monster แต่ละตัวแบบโคตรแข็งแกร่งอ่ะแล้วก็แบบโดน one hit แบบยังหลายตัวนะ monster ระหว่างทางนะไม่ใช่ boss นะเว้ยแต่หลวงไข่ก็คือแบบต้องการความท้าทายอยากขึ้นไปดูว่ามันเป็นยังไงนะครับก็ไปดันนะครับก็คือพอเราเข้าไปเนี่ยมันเหมือนให้เราไปเก็บของสองจุดนะครับไปเก็บ Bloodstone จากห้องด้านซ้ายมาหนึ่งอันมาวางคืนแล้วก็ไปเก็บ Bloodstone จากห้องด้านขวามาอีกหนึ่งอันแล้วก็มาวางคืนซึ่งพวก Elite ทั้งสองฝั่งก็ไม่เหมือนกันนะแล้วบอกเลยว่าพวก Elite นะครับเป็นเรียกว่าเป็น mini boss อะในเนี้ยแบบอย่างโหดอะบางเลือดก็เยอะตีก็ไม่เข้า damage ก็แรงนะครับถ้าท่านผู้ชมมาก็คือแบบบางทีอาจจะต้องตายหลายรอบหน่อยตายแล้วเกิดใหม่ <laughs> ตายแล้วเกิดใหม่แล้วก็ค่อยๆดันไปเพราะว่าเวลาเราเคลียร์มอนไปแล้วก็เท่ากับว่ามันเคลียร์เลยมันตายไปเลยนะครับผมเนี่ยจากนั้นเราก็เอาตัว Stone Carving นะครับผมเอามาใส่ไว้ตรงนี้แล้วก็มันจะเปิดประตูสู่โคตรนรกแตกเข้าไปข้างในเนี่ย เรียกว่ายิ่งกว่าไอตัว Punisher แบบ one hit kill อีกนะ คือ Punisher หน้าประตูอ่ะมันเป็นแบบมอนธรรมดา แต่ข้างในนี่คือแบบเป็น elite ครับผม หลวงไข่ก็ตายไปหลายรอบเลยต้องบอกตามตรง แต่ว่าก็ค่อยๆเก็บมันไปได้ครับ เรียกว่าไม่น่ามาเลย แต่ใจรักนะแล้วเล่น Sorcerer คือจุกอย่างเดียวครับ คือคุณจะไปยืนดวลอะไรไม่ได้เลยอ่ะ เพราะว่าตัวแบบโคตรบางอ่ะ หลังจากนั้นนะครับในโซนนี้มันก็จะมีพวกฝูงมอนปริมาณมากนะครับ แต่พวกมอนตัวเล็กๆนี่ไม่ค่อยมีปัญหานะหลวงไข่ว่าใครอยากลองท้าทายก็เข้ามาดูนะท่านผู้ชม ส่วนใครที่ไม่รีบหลวงไข่บอกว่าอยู่ World Tier สามอ่ะดีแล้ว อยู่ไปจนถึง เจ็ดสิบ นั่นแหละ แต่ว่า อี เอ็กซ์ พี มันจะตันๆหน่อยท่านผู้ชมกับของมันจะตันๆเนาะ ถ้าขึ้นมา tier สี่ มันยังได้พอลุ้นของ drop ระดับ Ancestral เพิ่มบ้างอะไรอย่างนี้ เราอาจจะแบบสลับไปสลับมาก็ได้ท่านผู้ชมก็คืออยู่ World Tier สาม บ้าง เวลามาทำ Nightmare Dungeon แล้วก็พอไป World Tier สี่ ก็แบบไปวิ่งเสา Lilith ไปทำ side quest ไปดูดเลเวลใน Gathering Legion มาถึงหน้าปากทางก็ไม่มีตัวเวทสองตัวนะครับ เราก็เคลียร์มันไปครับ ซึ่งในการที่สู้ boss ตรงนี้นะครับ หลวงไข่ไปครับ พวกของเพิ่มนะครับ นอกจาก buff ก็จะมีเป็นตัวนี้ ตัวนี้มันจะเพิ่มเลือด ห้าร้อย นะครับ ยิ่งมีเพื่อนอยู่ใกล้ๆ ก็จะเพิ่มอีกคนละ ห้าร้อย อย่างเงี้ย มันเน้นให้แบบมาสู้ร่วมกับเพื่อนนะท่านผู้ชม ซึ่งมันจะ craft ได้ตอนเลเวล สี่สิบห้า ขึ้นไปนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองไปดูในร้าน craft ยานะครับ คือการที่ได้เพิ่มเลือดมา ห้าร้อย นี่ทำให้หลวงไข่สามารถไม่โดน one hit kill นะครับ ถ้ามี barrier นะ ซึ่งหลวงไข่ก็ค่อนข้างจะ burst ไอตัว Elias ได้แรงอยู่นะ คือชุดเดียวเห็นไหมครับ อันนี้ครึ่งหลอดเลยนะ อันนี้คือต้องบอกว่าหลวงไข่เล่นมาเป็น ยี่สิบ รอบแล้ว ตั้งแต่ตอนที่มาตอนเลเวล หกสิบ อะไรด้วย แล้วพอจะจำ step ของ boss ได้ยกเว้น phase สุดท้าย phase สุดท้ายนี่จำไม่ได้ครับ เพราะว่ามันมั่วไปหมดครับทั้ง map อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยส่วนใหญ่จะมาตายตรง phase สุดท้ายบ่อยๆ แล้วก็เวลาตายเนี่ยไอตัวเนี้ยมันจะหายไปนะ ไอเลือด ห้าร้อยอ่ะเราต้องไป craft มากินใหม่ ซึ่งรอบนี้นี่หลวงไข่ก็จะผ่านแล้วนะครับ ให้ท่านผู้ชมลองสังเกต step การสู้นะครับผมลูกไฟเนี่ยให้โยกซ้ายขวาอย่าให้โดนนะ แล้วก็ไอที่โยนลงพื้นนี่ห้ามโดนนะครับ โดนปุ๊บตายปั๊บนะครับผม คือ skill มันออกมารัวๆเลยท่านผู้ชม เล่าให้ฟังยังเล่าไม่ค่อยทันเลยนี่ นี่รอมันล้มครับ ซึ่งตรงนี้ตอนล้มก็เสียจังหวะนิดนึง มัวแต่ dash มัวแต่อะไรอยู่ก็เลย burst ได้นิดเดียว แล้วพอ burst เสร็จเนี่ยระวังนะครับ มันจะปล่อยเนี่ยลูกระเบิดลงพื้นอีกแล้ว ระเบิดเลือด ซึ่งมันก็จะเสกลูกน้องออกมา ระหว่างนั้นมันก็จะปล่อยไอ้ damage แดงๆออกมาเป็นเซตๆเรื่อยๆนะครับ พยายามหลบ แล้วก็ลูกไฟด้วย ถ้าอยู่กับที่นี่โดนแน่ๆนะครับ โดนหลายฮิตด้วย ก็คือพยายามเดินตลอดท่านผู้ชม ลูกไฟจะได้ไม่โดนเราเห็นไหม ถ้าเราแบบยืนยิงยืนยิงแล้วเราไม่ขยับเราจะโดนลูกลูกไฟตรงนั้นนะครับ แล้วก็ burst ลูกน้องมันออกไป ตรงนี้มัน stack แล้วครับ แล้วก็เข้าไปทำ damage ช้าเหมือนกัน ก็เลยไม่ค่อยจะได้ damage เท่าไหร่ นี่โยนลูกเลือดมาอีกแล้ว โยนระเบิด ซึ่งตอนเลเวล หกสิบสาม ในหลวงไข่ก็สู้กับ Elias ประมาณ สี่ รอบนะ จึงจะผ่าน ไม่รวมตอนเลเวล หกสิบ อีกแบบเป็น สิบ รอบอ่ะ อ่า ลูกไฟนะครับ พยายามหลบให้อยู่เข้ากลาง เล็งไว้ว่าลูกไฟมันจะออกไหน แล้วตรงนี้ไฟมันจะแบบมีสอง phase นะครับผม ให้ก็ให้เรา dash สองครั้ง dash มาแล้วก็ dash กลับอะไรอย่างนี้นะครับผม ต้องลองจำ step ให้ได้ตรงนี้ลูกไฟเห็นไหมครับ อย่าอยู่กับที่ ยิงแล้วเดิน ยิง แล้วก็พยายามหาทางหลบ นี่ครับ ยังมีดอกตรงกลางหลบไม่ได้ นี่ dash ขึ้นครับ แล้วก็ dash ลงครับ แล้วก็มันล้มครับ คือไม่ค่อยได้อัด damage ตอนมันล้มเต็มที่เท่าไหร่ ลูกเลือดนี้ระวังนะครับ ระเบิดเลือดโคตรแรง นี่ครับ แล้วตรงนี้มั่วมากครับ ลูกน้องมันออกมาแล้วแบบที่ให้หลบแทบไม่ค่อยมีเลยใช้ ulti ป้องกันตัวไป แล้วก็พยายาม dash ไปหาที่แบบ space เล่นนะครับ ซึ่งตอนนี้แบบตื่นเต้นมากเพราะว่าแบบแม่งเลือดมันจะหมดแล้วอะแบบคิดว่าไอ้เหี้ยผ่านไหมวะเนี่ยอย่าโดน one hit ช่วงนี้นะเว้ย แล้วเราก็แบบ รู้สึกว่าอยากจะเก็บมันแล้วอะเพราะว่ามันเหลือน้อยอยากจะ burst ให้จบๆแต่แบบมันก็เสี่ยงอะหลวงไข่ก็เลยแบบตรงนี้ลืมขยับครับ โอ้โดนเต็มๆแต่ว่าไม่ตายนะครับ ตรงนี้ก็แบบอยาก burst ให้จบแล้วไม่ได้ขยับครับ เลยไม่ได้หลบ แต่โชคดีที่ว่า มันตายก่อนพอดีครับ เราก็ dash เข้าไปตรงกลางทำให้ไม่โดนลูกไฟ ก็เป็นอันว่าแบบโคตรตื่นเต้นและรู้สึกดีท่านผู้ชม สุดท้ายเราก็ได้มาอยู่ที่ Tier สี่นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวหลวงไข่จะทิ้งอุปกรณ์ไปให้ดูนะครับว่าหลวงไข่ใช้อุปกรณ์อะไรในการไปสู้บ้างใช้ option อะไรนะครับผม ส่วน skill ท่านผู้ชมก็น่าจะไปย้อนดูที่หลวงไข่ทำรีวิว skill Build Indy นะครับ คลิปก่อนนี้นะครับผมเดี๋ยวหลวงไข่ทิ้งลิงก์ด้านล่างไว้ให้เผื่อใครอยากจะดูพวก Build skill อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมสำหรับ Paragon ตอนนี้ยังไม่ได้เน้นอะไรมากนะครับ หลวงไข่ก็แค่อัพให้มันเต็มๆ ขึ้นกระดานสองได้นิดหน่อยแต่ยังไม่ได้ไปเจาะรูกระดานสองนะครับผมท่านผู้ชมก็ดูอุปกรณ์ที่หลวงไข่สวมใส่นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดู stat ด้วยนะครับ ให้ไล่ดูไปเลยถ้าท่านถูกใจคลิปแนะนำแบบนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันครับ